มา มาพี่น้อง สวัสดีจ้า มาแล้วผัดบ่เห็นซุมเพิ่น ซุมเพิ่นไปหาเห็ดมาโหด หมดทีมงานนะคะ เจสีโศกมาอีกแล้วมื้อนี้มา
ยับเข้ามาห่มทีนี้
ได้พอดีมาจะแกงเห็ดอีกแล้วจ้ะ โอ้ย จะมีง่าย จะบ่ดำดอก ทุนข่อยผู้ให้ก็อยู่นอก
สบายดีเด้อพี่น้อง
จะมาแกงเห็ด เอ้า ล้างท้ายใส่เข้าไปดังไฟกัน ล้าง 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 ดังไฟก่อนจ้า แกงใส่ข้าวเบือแซ่บๆ ตำใบอันนั้นใส่น้ำ ตุ๊ แนวเคลียร์ขี้ถ่านมันอยู่ใส่
ไปแล้วแม่ เอารถไปเอา
เฮ้ย
ใส่กุญแจนำ
แนวเคลียร์ขี้ถ่านมึงไปใส่บัดนี้
ได้น้องอะเฮ้ย
คนหมานบ่ได้ไปหาก็ได้กินดอก
สังกะสี
มาสิดังให้ล้างรถ
มีแต่ดอกงามๆ มึงเนี่ย
ล้างรถ ฉันสิดังให้ดอก
มีแต่ดอกแบบว่า แบบ
ยุเขาเนี่ย
แน่น
ไปกับคนห้ามแยกเพื่อ
สิล้างเห็ด
ๆ เอาเห็ดน่ะคือบ่เอา
บ่ ล้างกินแต่เห็ดอันนี้ เราจะกินแต่แกงเห็ดขานกยูงนะจ๊ะพี่น้องค่ะ
หลายคนบ่ได้กินแบบเดียว
โอ้ย พอดีอิ่มอยู่ดอกเฮ้ย เอฟตาใหญ่ก็ท้องหลาย มื้ออื่น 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 ฉันสิมาแต่เช้า ฉันสิมาแต่เช้าแต่เช้า
บางท่านก็บอกว่า ให้เราสองคนทำคลิปแถลงข่าวว่า
โอ้ย เขาหูหมดแล้ว
<laughs> ว่าเจอกันยังไง เพิ่นว่า เพิ่นว่า
ก็น่ากินกันนี่แหละ แถลง
เฮาก็เว้าไปหลายเทื่อแล้วนะพี่น้องเอ้ย เอาละก็ได้
ก็คือว่า FC ใหม่เพิ่นก็ยังบ่ทันฮู้ไง
เฮาก็บ่ได้เจอกันอยู่ไสดอก เจอกันอยู่ปากซองล่ะพี่น้อง ลงรถมาก็เห็นหน้ากันแผ่แว่อยู่
บ่แม่น ที่มาถามน่ะว่ารู้จักกันได้ยังไง เออ
รู้จักกันทางผ่านโลกโซเชียล
เธอรู้จักฉันได้ยังไง ฉันอยู่แต่ในหีบในโลง เธอรู้จักผีได้ยังไง
รู้จักผีแก่ๆ คนนี้เหรอ รู้จักยังไงเหรอ
แก่ก็สวยสิ เนี่ยเห็นความงามมันสิ ยุง
จะกินตอนไหน นั่งน้ำหมอง นั่งเลือกเฮ็ดกับอยากกิน
อันนี้จะมีแต่เห็ดขานกยูงอ้อยต้อยนะคะ น้ำแดงจึ่งคือ จะแซ่บ จังหลังอีกน้ำหนึ่ง ล้างง่ายนะ สีมันน่ะแดงฮอนแฮดฮอนแฮดอยู่เนาะเฮ้ย
ต้องว่าสมาดอก
หม่องห้วยแดง หม่องปีกายเฮาไปกับข้าวเอื้อน่ะนะ
ขาส่ำแขน
แล้วเฮาอันมันเล่นขี่รถซ่าน่ะนะ เลยมีดในขนาดน่ะเด้ หม่องใดวะ
ได้สัก 100 ดอกส่ำนี้เนาะ
เป็นเปอร์
ตอด เออ แตนอยู่ในอัน
ตอดแตด
เออ แตนตอด ตอด ตอดแตด ขี้ทบตี
ตอดขี้ศพ
คือ
มันบูทอก
แตนตอดเจ้า เอาลูกไผ
ลูกเขา
ว้า ลูกไผนี่
นกเคนก็ได้เนาะ
โอเค
นี่แหละสิแกงแต่เห็ดอันนี้กินมื้อนี้
มักหลาย
เบิ่งนะ
เห็ดเพิ่งก็ออกเนาะ แต่ว่าเห็ดมันเยอะหลาย
เออ ปีน่ะได้แลนเต็มกระตาสมปีของเรานั่นตาบักใหญ่นะ
มันกำลังจะออกว่าน้องคนแถม
นี่เห็ดผึ้งผู้ลาว
บอลีโอ
ลีโอคือกันได้ ชื่อลีโอได้
อ้าว ชื่อคือข่อยบ่
คือเจ้านั่นแล้ว
เอาลูกไผแม่เสี่ยว
ก็อยากไปอยู่แล้ว ยาเสียมึงแต่คนหลอกมัน มันบ่ได้เคยเด้อพี่หลอกเด้อ
ไม่ได้ไปหากับเขานะคะ แต่แกงให้กินนะคะ เห็ดตอนใบใหญ่ปานใดจ้ะ
แต่บ่เคยพี่หลอกมาเด้อ ขนาดมันหลอกไปนี่ก็ยัง
แกงแซ่บ
ผีทำไมถึงกล้าหลอก
นี่เฮาแกงแต่เห็ดอันผึ้งนกขานกยูงนะคะ อ้อยต้อยเลย
ขนาดมันไปให้เห็ดแนวแดงมันหลอกในบ้านกระตาคันกระยองคันหมากคันกู้แล้วก็ยังอยากดับเสียมันกินแมงแลนนี่
ไปย่างเขาซ้ำพีนะ
นี่นะ
ดอก
เออ คอยอันนั้นเขาเก็บ
ดอกสวย
เอาไปล้างแกงใส่กันเนาะ
น่าจะมา
ๆ ดอกสวยๆ จ้า
สมมาได้ดอกใหญ่แต่บ่อาจดอกเดียวนี่
แล้วบอลคนงานเอื่อยแล้ว
เออ ล้างเห็ดนี่แกง
อะไรอีกแล้วล่ะ
เห็ดไข่ดอกหนึ่ง
เด้นะล้าง
เบิ่งมีดนะ มาก่อนมีดนะ เฮ็ดจังได๋เขาเด้
เนี่ย ผักติ้วใส่เยอะๆ เลยค่ะ แกงเห็ดขานกยูงอ้อยต้อยเลยนะพี่น้องเอ้ยวันนี้ แซ่บๆ เลยค่ะ อยากกะอดเอาใจเย็นๆ มาท่านสุก
โอ้ยมันอยากได้แค่เราเพิ่งแกงเห็ดแบบนั้นแหละ มันอยากแกงเห็ดแดงๆ นะ
หากว่ามึงบ่มาก
แซ่บกว่าเห็ดเดียวอื่นเด้อ ผู้มันมีนอนให้กันแต่กลืนแล้วมันเลนลงเอง บ่ต้องสด บ่ต้องเอานะ
ใจเย็นๆ อีน้อย
มันแล่นลืดลืดลืดลงไปโลด
นี่ใส่มันนัวๆ ให้มึงนี่
ใส่โลด กันด้วยปลาแดกนะ ไผว่าบ่ได้หลายเฮ้ย จนสิเต็มหม้อหู ถ้ากินข้าวก็ด้วยจังมือ
นี่ ความนัวน่ะอยู่ที่ชูรสนั่นแหละ เหลืองอ้อยห้อยนะคะ สีเหลืองอ้อยห้อยค่ะ
เขียนอย่างไร เขียนอย่างไร
ให้ข้าวเบียร์มันจืดก่อนค่ะ โคตรบัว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  เดือดเพิบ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  ป๊าด เอาเอามาบ่หวาดบ่ไหวเลยบ่
ได้ยันตายจังดี
โพดโพ นึกว่าพากันลงป่า
โอ้ยยังบอกอยู่ถ้าไปนะหมอ
ยอม
ตาย โอ้ย
มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้นะ
อย่ามาจับมาข่อยร้ายมันจะบ่ฮอดเด้อ
โอ้ย ข่อยย่านเด้อ ข่อยย่านตายเด้
อีหยังย่านตาย
มีแต่เห็ดผีเบื่อ
ในใส่
โอ้ย เห็ดผีเบื่อ เพิ่งผู้เล่านั่น เออ เพิ่นน่ะว่าผีเบื่อ
คันซุมเจ้าอยากมาเนี่ย จอดรถในครัวลงให้เอาตาตะพังนะ บ่ได้อึดตายอยากอันนี้นะ
ว่าไปมีไป
ใส่ของยายได้ปะ
เขาเก็บให้
เออ เดี๋ยวอันนี้แหละแซ่บได้เห็ดเผิ่งขมิ้นนี่
เพิ่นว่าอันนี้ให้ทิมเพิ่นว่า
โอ้ย ตุ้ยมึงเห็นในใสนี่นะ มึงบอกกู
ตายยาก
เห็ดเผิ่งขมิ้น เออ
บ่ได้เรียนตายบ่ได้เอามา
โอ้ย
เพิ่นว่าอย่าเอาลงวัดเด้อ อย่าคอยสิตาย
มันแซ่บได้เห็ดเผิ่งขมิ้นนี่
โอ้ย เห็ดเผิ่งเป็นหมู่
นี่เอื้อยเห็ดขายนะบ่ได้ตายยาก
ผัดไปเอาในใสซื้อ
60 บาท
60 บาท
แต่เราใส่เพื่อนเอาจนเบิดเลย
เอาดอกบาน
ข้างแจะ
ดอกบานก็เขาบอก
เขาขายแก้วเอาเบิดแล้ว
เห็ดเริ่มระบาดอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
โล 150
โพสต์ว่าสุเพิ่น ไผผัดมาขายให้อะคือไทย
เอาก็ยังว่าอยู่อีตานั่นไปเอาก่อน
ก่อนคนตา
เออ
นี่ของแล้วจัดการไว้ใช้ห่อโคห่อข้าวไป
โอ้ยย่านเด้ ย่านที่เจ้าของกินเห็ด
โอ้ย กูกินแต่หั่นมานี่กูบ่เห็นตายซะ เออ ว้าย แกงเห็ดซะแล้วเลย
กินข้าวก็จะมือเลย
เห็ดเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวใส่ผักนางตู่ลงไปก่อน พึกค่ะ ใส่ผักอีตู่กำหนึ่งหลายๆ แล้วค่ะ เน้นๆ หอมบ่คะ หอมผักอีตู่บ่คะ นะทีมงานนี่นะ ได้กินเห็ดอีกแล้วจ้า พูน มื้อนี้เฮาแกงใส่ข้าวเบื่อนะจ๊ะพี่น้อง เฮาแกงใส่ข้าวให้มันน้ำขุ่นอุ่นรวยอยู่ แซ่บแท้แน่นอนจ้า พี่น้อง เหลืองอุ่งป่งนะจ๊ะ แล้วแล้วจะพาเมือ
บ่ได้มีวิญญาณมีเงินแบบนี้เนาะ อันนี้มีแต่วิญญาณมา
พริกคือว่าใส่หลายเติบมันคือบ่เผ็ดว่ะ
โอ้ย บ้านนี้ก็ไปก็สิเก็บใส่กระต่าย เอามาให้กันกินแบบนี้นะ
น้ำขุ่นเอ้ยรวยเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ
โอ้ย อย่าไปใช้กระเป๋านะ ยังพอตาย
วันนี้ แกงขา เห็ดขานกยูงนะคะ เน้นๆ เลย แซ่บแท้แน่นอน ตกวงเด้อ ตกวงเด้อ แล้วเลยเด้อ เอาตักเทื่อเดียวจบเลยพี่น้อง สิหยัง
เออ เห็ดไข่หินเพิ่นน่ะมักไปก่อนหมู่
เจ้าเอแล้ววันนี้นะเก็บ
ดอกมันยังดีมันไปก่อน
ไปพี่น้องคะ สองถ้วยเลยค่ะ เน้นๆ ค่ะ มา เดี๋ยวติดตามทางช่องทีมงานต่ออีกแล้วกันตอนรับประทานนะคะพี่น้องค่ะ
แต่เห็ดอย่างงัวมาในหัวเนี่ยก็ยังงามอยู่เนาะ เราก็ยื่น
แคปหน่อย
แคปแล้ว
ไป
เออ กินมันรัดใส่บันหน่อย
เบิ่งกระไดให้แน่
ระวังงานพระราชกับรองเท้าเด้อ
ผัดปลาสิแตก
บัดนี้สิพาเอ้ยซีเลาะบ่
ไป
บ่ได้ตีนแตกอะไรสิพาคอตีนนะ
อย่าเผาเมือ มากินข้าวก่อน
มากินข้าวกันเด้อ มากินข้าวกันเด้อ
แต่เห็ดอันนี้อันลีเนาะ
นี่มากินข้าวนี่ก่อนนี่
แกงเห็ดขานกยูงได้แซ่บๆ นี่น้ำลงกงมาสด
มากินข้าวก่อน
เอาไปได้
มาแล้วเอ้ย กินข้าวก่อน
โอเคพี่น้อง เฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ติดตามทางช่องบ่าวเอื้อบ่าวอาเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง
จ้า ไปแกงให้กิน จะแซ่บบ่แซ่บ
ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
ขออนุญาตนางอัน